ในการขับรถนะฮะ อ่ะจบเรื่องนี้เอ๊ะวันนี้คนเข้ามาดูไลฟ์สดเร็วจังเลยเนี่ยนะฮะไวจังเลยวันนี้
วันเสาร์ไงฮะ
วันเสาร์และอย่าลืมนะฮะดูไลฟ์สดนี่นี่ขอนิดนึงนะฮะนี่เพิ่งเริ่มต้น
ไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
ยังเพิ่งแค่หลักพันอยู่แต่ไม่เป็นไรนะฮะแค่หลักพันก็ดีใจแล้วนะฮะช่วยขึ้นเป็น สองพัน สามพัน บ้างนะฮะเห็นเกมโชว์ทีปาไป ห้าพัน เลยเนี่ยนะฮะ <laughs> ข่าวดูบ้างก็ดีนี่นี่นี่ฝากแชร์ด้วยนะฮะสำหรับไลฟ์สดเนี่ยนะฮะแล้วก็วันนี้ใครแชร์ไลฟ์สดแจ็คเก็ตตัวที่สองทุบโต๊ะข่าวรอรับได้เลย
ค่ะ
แชร์ไปแล้วก็ต้องบอกเหตุผลที่หน้าเพจตัวเองเนี่ยนะว่าชอบดูทุบโต๊ะข่าวเพราะอะไร
ค่ะ
ชอบดูทุบโต๊ะข่าวเพราะที่หน้าเพจของท่านนะฮะ ต้องตามนี้เลยแจ็คเก็ตตัวที่สองอาจิตดีเธอใส่สิเวลาพูดถึงแล้วปุ๊บอ่ะปิดบังแขนเดี๋ยวนี้เร็วๆเอาเร็วๆๆ
คุณไม่ต้อง คุณพูด
เขาก็บอกว่าไอ้ผู้ชายมันก็มีหน้าที่สั่งให้ผู้หญิงใส่แจ็คเก็ตนะผู้หญิงก็แบบใจดีใจดีก็ใส่ตามอ่ะใส่
ลองลองขัดคำสั่งสิคะ
นี่ ให้ออกครับจิตดี
ค่ะ น่ากลัวมาก
ตัวที่สอง
อ่านี่ค่ะ
ขนาดเดียวกันวันนี้อาจบเรื่องนี้นะ
จบจบ
ตัวแรกเมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะ
ตัวแรกนะคะข่าวเราปิดท้ายเมื่อวานนี้ข่าวอะไร
อ๋อ เอ่ออันนี้ตอบมาที่หน้าเพจทุบโต๊ะนะครับลืมบอกแต่สำหรับตัวที่สองต้องแชร์ลิงก์ไลฟ์สดในอมรินทร์
ค่ะ ใช่
ไปอยู่ที่หน้าเพจแล้วบอกชอบดูทุบโต๊ะช่องสามสิบสี่เพราะขอแบบนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูนะฮะว่าท่านแชร์ไปหรือยัง
ใส่ช่องด้วยอ่า ค่ะ
ขออนุญาตมีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะนอกจากเรื่องรถแล้ววันนี้คือเรื่องนี้เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วและจริงผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดตรังเนี่ยนะคุณคณิตาก็ไปตามให้เล่าให้ฟังก่อนก็คือคุณแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยเขาแชร์เรื่องราวของผู้ปกครองท่านหนึ่งบอกเพิ่งมาไปดูไลน์ในโทรศัพท์มือถือของลูก
ค่ะ
อย่างเยอะเป็นร้อยเป็นพันบาทรวมแตกต่ำมีประกันให้ฟรี
วันนี้บีควิกมาหล่อร้อยวันไม่พอเอาทั้งปีเลยพี่ หนึ่งปีหนึ่งปีเปลี่ยนฟรีโปรหล่อแบบนี้ต้องมาที่บีควิกผ่อนยางศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
จะสายอาสายย่อสายล็อกสายชิค Let's go to Concept Super Sale สายไหนต้องมาเถอะอย่าปล่อยสายไป ให้ชีวิต smart ได้ทุกสไตล์
คอนเซปต์ Super Sale ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น
ที่คอนเซปต์
วันนี้กรุงศรีออมทรัพย์จัดให้จัด คิว อาร์ Payment ให้คุณจ่ายเงินได้สะดวกสบาย
ก็เหมือนทั่วไปอะแหละ
แต่ที่ไม่เหมือนคนอื่นคือ จ่ายบิลฟรี กด เอ ที เอ็ม ทุกธนาคาร ทุกที่ ฟรีทุกตู้
กรุงศรีออมทรัพย์จัดให้กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย
ซูเปอร์แมทสามสิบสี่มิสทีน มิสทีนมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ที่แอร์เอเชียเราใส่ใจทุกคน อย่างน้องอีฟที่รีบกลับบ้านไปวันเกิดพ่อ พี่อ้อยไปเยี่ยมหลานที่เพิ่งคลอด น้องเอ็มกำลังจะได้เห็นทะเลเป็นครั้งแรก ทุกรายละเอียดเล็กๆ คือสิ่งสำคัญ เพราะคุณคือคนสำคัญ แอร์เอเชีย
ก้าวสู่บทใหม่ของชีวิต ก้าวสู่ชีวิตเหนือระดับ เป็นที่สุดในทุกบทบาท All New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์
Feel the drive Mazda
หาสมุนไพรเหล่านี้มาปรุงยาเพื่อบรรเทาอาการไอให้คนรักของเจ้า เอ้ย
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ขอแนะนำสูตรผสมมะขามป้อมบรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ
บอกแล้วไงไออาปาเช่
วันนี้เน็ตประชารัฐได้ส่งต่อความเท่าเทียมไปทั่วไทย
หนูได้เรียนกับผู้บรรลุไปใหญ่
ผมกล้าที่จะคิดอะไรใหม่ๆ
โฮมสเตย์บ้านเฮา speak English กับลูกค้าฝรั่งได้บ่อายไผ่เจ้า
ผมไลฟ์สดข้าวเกษตรอินทรีย์ลูกค้าชอบใจสั่งซื้อกันใหญ่
ยายก็อุ่นใจ เมื่อมีหมอเก่งรักษา
เน็ตประชารัฐสร้างอนาคตมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
แบรนด์รังนกแท้มีชิ้นรังนกแท้ชัดขาวรู้สึกถึงความกรุบของชิ้นรังนกแท้ สำหรับผมคุณภาพต้องมาก่อนแบรนด์รังนกแท้ยอดขายอันดับหนึ่งในไทยและฮ่องกง
บานหนึ่งใส บานหนึ่งสีเขียว จะรู้สึกแบบนี้ หรือรู้สึกแบบนี้
เลือกกระจก บี จี เอฟ Natural Cool ที่มีนวัตกรรม Low E Code ช่วยลดพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้มากถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โรออนหอมที่ใช้ทาแป๊บเดียวก็เปียกเพราะไม่ปกป้องเหงื่อต้องนีเวีย Cool Powder ใหม่ไม่ใช่แค่หอมสดชื่นแต่ยังช่วยปกป้องเหงื่อยาวนานเปลี่ยนเลยไหมนีเวีย Cool Powder ใหม่
กินร้านไหนดีอะที่มีทั้งลาบแซลมอนต้มยำทะเลกุ้งทอดเกลือ
นี่ไง ร้านไหนก็ไม่สู้ที่บ้านเรานะ
โลโบอร่อยถูกใจใครก็ทำได้
มื้อหน้าตาอันนะ
Samsung Galaxy เจ เจ็ด Plus มีเซลฟี่กับหมากหน้าชัดหลังละลายสวย
สวยได้อีกปะ
ได้ปรับละลายได้อีกก็สวยได้อีกนำเครื่องเก่ามาแลกซื้อรับส่วนลดสูงสุด ห้าพันสามร้อย บาทถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
สนับสนุนโดยลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก ให้ชีวิต smart ไร้ขีดจำกัด New เอ็ม จี แซด เอส Smart แป้งเซนโดริ Extra Cover ปกปิดเนียนสวยตลอดวัน เมื่อไอใช้อาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ ครูเซตผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม ปิดผมขาวได้แนบสนิท ครูเซต
เอาละครับกลับมาสามทุ่มครึ่งเลยนะครับแล้วก็หยิบแจ็คเก็ตมาอีกรอบหนึ่งอ่ะโชว์หน่อยฮะเพราะกำลังจะบอกผู้โชคดีที่เข้ามากดไลค์ตรงรูปแจ็คเก็ตในแฟนเพจทุบโต๊ะข่าวเนี่ยนะครับนี่แบบนี้เลย
อืม นี่ค่ะ
รอรับอยู่ที่บ้านได้เลยเนี่ยนะฮะนี่แจ็ค่เก็ตทุบโต๊ะข่าวสวยงามมาก
ใช ค่ะ
อ่ะบุคคลที่ได้คือคนนี้
ไหน
ทำถูกกติกาและอุตส่าห์เขาเรียกอะไรแคปภาพที่ตัวเองแชร์ไปอยู่ใน Facebook ส่งมาให้ดูด้วยนะฮะ
อ๋อ
นี่ใช้ชื่อ Facebook ว่านันทวันนี่แล้วก็บอกว่านี่นี่อย่างนี้ฮะบอกว่าแชร์แล้วแม่บอกให้ส่งให้อะไรเนี่ยแม่บอกให้ส่งดูทุกวันยันจบอยากได้เสื้อ
อ๋อ คือส่งให้แม่ไง
แม่บอกชอบรายการนี้มากถ้าได้เสื้อแม่บอกจะเอามาแขวนโชว์ข้างทีวีอ้าวงั้นไม่ต้องเอาฮะให้เอาไปใส่ฮะ
ไม่ใส่
ถ้าไม่ได้ก็ขอซื้อให้แม่สักตัวอ่ะจริงป่ะจิตดีเขารอขายหมื่นหนึ่งอยู่ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องซื้อ
ไม่ซื้อต้องให้ค่ะ
ให้ฟรีอ่ะให้คุณแม่ใส่ด้วยนะฮะติดต่อกลับก่อนจบเบรกนี้เท่านั้นนะครับอ่ะส่วนตัวที่สองง่ายๆเลยเหมือนเดิมฮะ
อืม ตัวที่สอง ตัวที่สอง
ในแฟนเพจทุบโต๊ะข่าวมีรูปแจ็คเก็ตอยู่ที่ไหนก็กดถูกใจที่รูปภาพและกดแชร์รวมทั้งกดถูกใจเพจ
ค่ะ
แต่คราวนี้ต้องเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยนะฮะวงเล็บข้างล่างว่าว่าอะไรดี
ว่า
ว่าต่างคนต่างคิดเพราะฉันนึกอะไรไม่ออกจิตดี
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
แล้ว แล้วเดี๋ยวฉันก็กำลังจะเข้าเล่าเรื่องต่างคนต่างคิดพอดีเนี่ยนะฮะวงเล็บว่าต่างคนต่างคิดจะได้รู้ว่าอันนี้คือเสื้อตัวที่สองแล้วก็ต้องใส่จังหวัดมาด้วยนะฮะถ้าไม่พิมพ์ตามนี้เท่ากับว่าเขาเรียกอะไรนะไม่
หมดสิทธิ์ค่ะ
หมดสิทธิ์เออเพราะฉะนั้นเสื้อตัวที่สองเนี่ยเพราะตอนนี้ข้อความเยอะมากเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะรู้ได้เนี่ยก็ต้องวงเล็บมาต่างคนต่างคิดและจังหวัด
อ่า ค่ะ
แค่นั้นเองนะฮะแจ็คเก็ตตัวที่สองอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปต่างคนต่างคิดวันนี้เรื่องต่างคนน่าสนใจมากนะฮะ
อืม
อยากให้คุณผู้ชมบางทีฝากกดถูกใจทุบโต๊ะแล้วไปกดถูกใจแฟนเพจต่างคนต่างคิดหน่อยก็ได้นะฮะเพราะว่ามุมนึงเนี่ยวันนี้คือเป็นเรื่องที่พ่อแม่แล้วก็พี่สาวเขาเนี่ยนะใช้คำว่าเขาคาใจการตายของนักเรียนเตรียมทหารปีหนึ่งแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะมันมีมุมที่มากไปกว่าที่เขาคุยในรายการและก็ต้องบอกว่าก็ต้องรอฟังคำตอบจากกองทัพด้วยว่าไอ้ที่เขาสงสัยทำไมไม่ตอบเขาถูกไหมฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ขอเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเมื่อกี้คากันเอาไว้เรื่องกรณีตอกเส้นคุณผู้ชมเชื่อว่าผู้เฒ่าพ่อแก่แม่แก่ทั้งหลายที่นั่งดูรายการเนี่ยน่าจะเคยตอกเส้นเธอเคยไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ไม่เคย
แต่ฉันก็เคยเห็นไอ้ที่ตอกปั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 ก
อ่าเคยเห็น
ประเด็นก็คือว่าล่าสุดเนี่ยฟักโกดอ่ารู้จักใช่ไหมฮะ
ค่ะ บีฟักโกด
ผู้ที่ต